สวัสดีค่ะ พี่น้องทุกท่านคะ วันนี้ลุงก็จะมาเสนอการหมักดินถุงนะคะ เพื่อที่จะใช้ปลูกพืชนะคะ สิ่งที่ลุงจะใช้หมักดินถุงนะคะ ก็นี่เลยค่ะ น้ำหมักนี่เลยค่ะ อันดับแรกลุงก็จะใช้ดินถุงนะคะ เทลงในกระมังนะคะ แล้วก็จะราดด้วยน้ำหมักจุลินทรีย์นะคะ ซึ่งดินถุงนี้ลุงจะซื้อมานะคะ เจ็ดถุงร้อยนะคะ ซึ่งจะมีใบก้ามปูปุ๋ยคอกนะคะ ก็คือขี้วัวนั่นเองนะคะ แกบดำแกบดิบ ขุยมะพร้าว กาบมะพร้าว แล้วก็ลำอ่อนนะคะ ซึ่งเขาจะผสมมาใน ถุงนี้นะคะ เทน้ำหมักใส่ไปเลยนะคะ จากนั้นก็ทำการคลุกเคล้าให้เข้ากันเลยค่ะ สำหรับท่านใดที่ไม่อยากที่จะหาวัตถุดิบที่แบบลำบากมากนะคะ ก็สามารถที่จะซื้อดินถุงมาก็ได้นะคะ ซึ่งจะมีวัตถุดิบ ที่เราต้องการอยู่ในนั้นแล้วนะคะ เมื่อคลุกเคล้าให้เข้ากันเรียบร้อยแล้วนะคะ ลุงก็จะเก็บใส่ถุงเดิมนะคะ เพื่อที่จะหมักในถุงเดิมไว้ประมาณหนึ่งเดือนค่ะ แล้วก็ นำมาใช้ได้เลยนะคะ เก็บแพ็คใส่ถุงเดิมเป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ